ก่อนอื่นอยากให้พูดถึงที่มาที่ไปของการจัดงานคอนเสิร์ต
ครับนะครับก็ในในก่อนอื่นเลยนะครับในการที่เราจัดงานเนี้ยที่มาที่ไปเนี่ยมาจากที่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะสร้างจุดหมายใหม่ๆให้กับภูเก็ตครับคนที่มาภูเก็ตเนี่ยไม่ได้มาแค่อ่าป่าตองแหลมพรหมเทพหรือว่าโซนเมืองเก่าเท่านั้นนะครับเราอยากจะสร้างมุมมองใหม่ๆแล้วก็เทศกาลคอนเสิร์ตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดคนได้เยอะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่คนจะเข้ามามีส่วนร่วมกันได้อย่างหลากหลายครับก็เลยมองว่าเอ้ยในการที่เราจะสร้างจุดหมายใหม่โดยใช้ฟอร์มหรือรูปแบบของการจัด music festival เนี่ยเป็นอะไรที่เข้าถึงคนได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้เข้าใจยากเกินไปแล้วก็เป็นที่ที่ทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าถึงได้ครับ
ทำไมเราถึงเลือกที่จังหวัดภูเก็ตเป็นที่แรกของเรา
ก็จริงๆอย่างภูเก็ตเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีมีฐานของของนักท่องเที่ยวเดิมอยู่แล้วเนาะแล้วก็ในในความเป็นเมืองภูเก็ตนะครับเราอยากที่จะนำเสนอมุมมองการท่องเที่ยวแบบใหม่ๆนะครับแล้วก็เรื่องของพื้นที่ที่ค่อนข้างจะพร้อมด้วยเนาะในในเรื่องของ facility การจัดงานต่างๆเราก็เลยมองว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อย่าง High Season ที่เราจัดเนี่ยมันก็เป็นมุมมองใหม่ๆเป็นจุดหมายใหม่ๆที่จะให้คนที่เขามาเที่ยวอยู่แล้วเนี่ยได้เปิดมุมมองเปิดโลกเปิดประสบการณ์ใหม่กับงานของเราด้วยครับ
อ่าความพิเศษของงานไฮไลท์ที่คนเข้าไปแล้วจะได้รับ
ได้ครับ อย่างที่บอกว่าไฮไลท์เนี่ยแน่นอนว่ามันคือการจัดเต็มแบบระบบน้ำสงกรานต์แบบจัดเต็มแน่นอน ตัวงานนะครับชื่องานว่า Beach on Cloud นะครับซึ่งความโดดเด่นเนี่ยเราจัดอยู่ในสวนน้ำปิดนะครับเป็นสวนน้ำ Blue Tree นะครับซึ่งเราเนี่ยมีโซน beach ของตัวเอง เรามีชายหาดของตัวเอง เรามีโซนที่เรามี stage สาดน้ำแบบจัดเต็ม แล้วก็จุดเด่นคือ line up ศิลปินที่ สาม วันของเราอะครับไม่ได้ซ้ำกันเลยครับสามารถที่จะสนุกสนานได้อย่างเต็มที่นอกจากนั้นนะครับยังมีจุดที่เป็นโซนของเป็นไลฟ์สไตล์ด้วย นั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่ขาเที่ยวขา music festival เท่านั้น ครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าคนที่อาจจะมาเที่ยวไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยก็สามารถมาได้ในช่วงกลางวันก็จะมีพวก installation จุดถ่ายภาพต่างๆนะครับมีเวิร์กช็อปให้ความรู้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะอาจจะแบบสร้าง souvenir หรือได้ของกลับบ้านไปเป็นของขวัญเป็นที่ระลึกจากงานด้วย ฉะนั้นเนี่ยตัวงานเนี่ยถูกออกแบบมาให้เข้าถึงทุกเพศทุกวัย แล้วก็จุดเด่นของเราเลยเราจัด ก่อนและเลิกสุดท้ายนะครับคือช่วงเวลาจัดงานของเราค่อนข้างกว้างมากนะครับตั้งแต่ช่วงกลางวันสวนน้ำเปิดตั้งแต่ช่วง สิบโมงเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เราก็จะเลิกดึกๆเลยนะครับในช่วงเที่ยงคืนกว่าๆเนาะฉะนั้นเนี่ยในการจัดงานในเรื่องของ line up ศิลปินต่างๆแต่ละช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลยนั่นหมายความว่าทั้งสามวันเนี่ยครับสามารถที่จะมาซ้ำได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมาแล้วก็ชวนเพื่อนมาอีกหรืออาจจะมาเที่ยวที่นี่แล้วไปเที่ยวที่อื่นต่อมาแค่แวะ stop แวะถ่ายรูปเมื่อกี้ได้มีการแชร์ไปกับทางพี่แบงค์เหมือนกันว่าจริงๆน่ะสายอินฟลูเอนเซอร์สายนักท่องเที่ยวสายตากล้องต่างๆเนี่ยเอาชุดมาเปลี่ยนได้เลยเพราะว่าพื้นที่เราหนึ่งร้อยสี่สิบไร่ครับในการจัดงานทั้งหมดหกโซนนิ่งซึ่งบอกเลยว่าคุณเอาชุดมาเป็นตู้เสื้อผ้าได้เลยรับรองว่าไม่ซ้ำแน่นอนเปลี่ยนชุดห้อง Facility การเปลี่ยนชุดการอาบน้ำต่างๆจุดไดร์ผมแห้งต่างๆเนี่ยสถานที่ของเราเนี่ยที่เป็นสวนน้ำเนี่ยเขาก็มี Facility Support อยู่แล้ว นั่นหมายความว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็มีที่ที่จะทำกิจกรรมกับเพื่อนๆหรือคนที่มาด้วยได้ด้วยครับ
อยากให้พูดถึงสามโซนใหญ่หกโซนย่อยค่ะว่าอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับ ได้ครับ ก็อย่าง สาม โซนใหญ่ของเรานะครับ ก็จะมีโซนที่เป็น arena นะครับ ตรงกลางเลย warm up กันก่อนเลย ก่อนที่จะเข้าไปถึงในโซนที่เป็นโซนแรก ซึ่งโซนแรกที่เราเปิดนะครับ ก็จะเป็นโซนที่เป็น arena ตรงนี้เนี่ย จะมีกิจกรรมต่างๆ มีจุด registration มีจุด sponsorship กิจกรรมเป็นการ warm up มีกิจกรรมให้ถักผม paint หน้าต่างๆเนาะในความเป็น festival เข้าไปได้อย่างเต็มที่ warm up กันเสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปในโซนที่ สอง ก็จะเป็นโซน lagoon นะครับ ซึ่งโซน lagoon นี่ก็คือเป็นโซน beach ของเรา ก็จะเป็นอ่าโซนที่เป็น crystal lagoon เลย เป็นน้ำทะเลใสนะครับ แล้วก็มีหาดส่วนตัวด้วยนะครับ ซึ่งตัวโซนนิ่งนี้ก็จะเหมาะกับกลุ่มครอบครัวหรือกลุ่มแบบว่าคนที่ชอบเที่ยวอ่าชายหาดสามารถมาเล่นน้ำหรือว่านอนอาบแดดต่างๆ ได้ในช่วงกลางวันเนาะ ส่วนกลางคืนเนี่ยมันก็จะ tone up ไปเป็นจุดที่เป็นอ่า beach เป็นเป็นเรียกว่าเป็น beach party ตรงนี้นะครับ ที่ค่อนข้างมีความ private หน่อยนะครับ ต่อมาเนี่ยหรืออยากที่จะพบปะ อยากจะ beach up ขึ้นไป อยากจะเจอคนเยอะๆ อยากจะโดนน้ำสาดด้วยความสงกรานต์อย่างเต็มที่นะฮะ ก็ขยับ beach up ขึ้นไปอีกในโซน lawn นะครับ โซน lawn เนี่ยจะเป็น stage สงกรานต์ festival ซึ่งในโซน lawn เองเนี่ยก็จะมี market zone ด้วยอยู่ในตรงนั้น หมายความว่าเต้นปุ๊บหิวก็ออกมาดื่มน้ำทานข้าวกลับไปเต้นต่อนะครับ หรือว่ามีไลฟ์สไตล์อ่าเปลี่ยนผมเปลี่ยนแบบ painting เปลี่ยน tattoo อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ใน market แล้วก็จุดไฮไลท์สำหรับคนที่อ่าเที่ยวเต้นอยู่แบบว่าเริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่ม cool down ลงหน่อยก่อนกลับบ้าน ก็จะมี Cloud Forest Zone นะครับ ก็จะเป็นโซนที่มีความเป็นออร์แกนิกหน่อย เป็นโซนนิ่งที่เป็นป่า แล้วก็มี installation มีงานศิลปะ สามารถมีมีเปลนอน สามารถที่นอนนั่งคุยกันหรือว่า chit chat กันก็จะเป็นการ cool down ลงมาหน่อยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวโซนของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราออกแบบกับไลฟ์สไตล์ที่มีความหลากหลายจริงๆนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์กับคนหลาย ๆ แบบแม้กระทั่งหนึ่งคนสมัยนี้เราเองก็มีหลายอารมณ์หลายสไตล์ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยในแต่ละโซนนิ่งก็ตอบโจทย์เราในแต่ละช่วงเวลาได้ด้วยเหมือนกันครับ
เรามีการคาดหวังไหมคะในการจัดงานครั้งนี้เพราะว่าครั้งแรกของเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ อย่างที่บอกความคาดหวังคาดหวังแน่นอนครับ เราเราคาดหวังว่าเราจะสามารถสร้าง Beach on Cloud เนี่ยครับเป็นจุดหมายหรือว่าเป็น destination ได้สำเร็จ มีกลุ่มฐานแฟนที่เหนียวแน่น แล้วก็อยากให้เราที่จัดต่อไป looking for ในปีถัดๆไปครับ แล้วก็เราก็คาดหวังให้อ่าคนภูเก็ตเอง หรือนักท่องเที่ยวเอง หรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ที่เอ๊ะจะดีไม่น่าจะจัดเต็มไม่น่าจะเป็นยังไง คนที่มีความสงสัยอยู่นะครับ ลองมาครับ อย่างที่บอกว่า มาจะมา หนึ่ง วันมา สอง วันมา สาม วันกิจกรรมไม่เหมือนกันเลย แล้วก็คุณมาแค่เรื่องของ production หรือ line up เนี่ยเดี๋ยวรอประกาศกันแบบจุกๆเลยครับ เรียกว่าจัดเต็มแน่นอนใน part ของงาน production เอง ใน part ของงานศิลปินที่มาก็เป็นแนวหน้าแล้วก็เป็น mass มากๆนะครับ ฉะนั้นบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรต้องสงสัย ไม่มีอะไรต้องเดาครับ อยากให้มาลองแล้วก็ผมเชื่อได้ว่าทุกคนจะเปิดใจแล้วสนุกแน่นอน แล้วก็จะเป็นอะไรที่จะถูกถามถึงนะครับ แล้วก็ถูกมองหาในปีถัดๆไปแน่นอนครับ
และอยากให้ฝากงานที่จะเกิดขึ้นขายบัตรเมื่อไหรอะไรยังไงเริ่มที่ไหน
ใช่
ได้ครับก็จริงๆตัวงานนะครับสำหรับผมผมถือมันเริ่มแล้วครับใน part ของ Marketing กิจกรรมต่างๆ run เต็มนะครับก็มีช่องทางการเปิดจำหน่ายบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เนาะแล้วก็จะเริ่มประกาศกิจกรรมเรื่อยๆให้เล่นหน้าเพจมีการแจกบัตรด้วยเนาะมีมีการแจกของที่ระลึกต่างๆนะครับก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับสำหรับแฟนๆ Beach on Cloud ที่กำลัง warm up เนาะก่อนที่จะไปเจอกันในหน้างานนะครับก็สามารถที่จะซื้อบัตรนะครับแล้วก็ติดตามตามช่องทางของอ่า Alive Beach on Cloud ได้เลยครับผม
มาเสริมอะไร